ชายดึกดำบรรพ์สองคนเดินทางลึกเข้าไปในป่าจนพบกับต้นไม้วิเศษที่มีผลไม้เรืองแสงอยู่หลายต้นหนึ่งในนั้นเกิดอยากรู้อยากเห็นและกัดผลไม้เข้าไปน่าแปลกที่สิ่งนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างถล่มทลายเริ่มจากงูยักษ์ที่เกาะอยู่ที่เท้าของพวกเขาจากนั้นพวกเขาก็ถูกพาไปยังอารยธรรมอื่นที่มนุษย์มีอยู่ทันสมัยขึ้นมากผู้ชายที่กินผลไม้ก่อนหน้านี้กลับจบลงด้วยการยั่วยวนราชินีผู้งามของราชอาณาจักรนี้หลังจากนี้ภาพยนตร์จะย้อนไปยังจุดเริ่มต้นทั้งหมดเราถูกพาไปในยุคพระคัมภีร์ของอารยธรรมยุคแรกๆที่ซึ่งมนุษยชาติยังคงเป็นยุคดึกดำบรรพ์นายพรานกลุ่มหนึ่งได้เข้าไปในป่าลึกเพื่อหาอาหารพวกเขาไล่ตามเบื่อและเมื่อหัวหน้านักล่ามาริแลกพร้อมที่จะโจมตีหนึ่งในสหายของเขาก็ถูกแทงด้วยหอกทันใดนั้นนักล่าอีกคนชื่อเซตก็ปรากฏตัวขึ้นและโอ้อวดเกี่ยวกับเป้าหมายของเขาโดยคิดว่าเขาได้ฆ่าหมูป่าแล้วหลังจากรู้ตัวว่าไม่ได้ทำเซตก็ขอโทษแต่กระซิบแผ่วเบาว่านักล่าขัดขวางการยิงของเขามาริแลกได้ยินเรื่องน่าขันของเขาความเห็นดังนั้นนายพรานจึงคว้าสิ่งนั้นมากลั่นแกล้งจากนั้นพวกเขาก็กลับไปที่หมู่บ้านของพวกเขาซึ่งเราเห็นชายคนหนึ่งชื่อโอกำลังเก็บสตรอเบอรี่ขณะที่มาล็อกเดินผ่านเขาเขาก็ดูแคลนโอด้วยการขว้างตะกร้าผลไม้ทิ้งปรากฏว่าโอเว่นเซตเป็นเพื่อนที่ดีตั้งแต่เกิดขณะที่พวกเขาคุยกันเซตสังเกตเห็นมายาที่เขาแอบชอบและเริ่มจีบเธอไม่ว่าเธอจะเป็นอย่างไรก็ตามปฏิเสธเขาอย่างสุภาพโดยบอกว่าเธอต้องการผู้ชายที่สามารถปกป้องและเลี้ยงดูเธอได้ยิ่งไปกว่านั้นเมล่าเสนอหัวหมูป่าของมายาเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักและสร้างความโรแมนติกให้กับเธอในขณะเดียวกันโอก็สนใจเอมม่าน้องสาวของโอเช่นกันแต่เขาอายเกินไปที่จะเข้าไปคุยกับเธอทันใดนั้นชาวบ้านคนหนึ่งเอาขยะไปทิ้งหลังห้องนอนของเขาทำให้เขาโกรธเขาและโอจึงตัดสินใจเดินเล่นในป่าโดยที่เซตบ่นว่าเขาดูถูกและปฏิบัติเหมือนขยะมาโดยตลอดจากนั้นพวกเขาก็ไปถึงต้นไม้ที่มีผลเรืองแสงปรากฏว่าการกินผลไม้นี้เป็นสิ่งต้องห้ามและไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อย่างไรก็ตามเซตยืนยันที่จะกินมันขณะที่เขาครุ่นคิดถึงว่าทำไมมันถึงถูกห้ามอย่างไรก็ตามโอพยายามอย่างเต็มที่ที่จะหยุดเขาแต่เซตที่เชื่อว่าเขาจะฉลาดขึ้นและอาจได้รับโอกาสกับมายาก็ยังกัดมันอยู่ดีทันทีเซตอ้างว่าเขาได้รับความรู้ที่เหนือกว่าแต่เขาล้มเหลวในการตอบคำถามพื้นฐานที่สุดเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ในเวลาเดียวกันงูยักษ์พันรอบเท้าเหล่านั้นทำให้เขาตื่นตระหนกเขาถามอย่างลนลานว่าพวกเขาควรทำอย่างไรแต่คำตอบของเซตนั้นไร้ประโยชน์ดังนั้นเขาจึงกินผลไม้ต้องห้ามมากขึ้นต่อมาในคืนนั้นชาวบ้านมีงานเต้นรำโอพยายามสร้างความประทับใจให้กับเอมม่าและเต้นรำกับเธอเธอยังลุกขึ้นเต้นด้วยแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเขาจึงตีหัวเธอด้วยไม้เพราะคิดว่าเธอจะชอบน่าเสียดายที่เธอตบเขากลับอย่างโกรธจัดก่อนจะเดินหนีออกไปจากที่นั่นในขณะเดียวกันปรากฏว่ามีใครบางคนจากหมู่บ้านเห็นเซตกำลังกินผลไม้ต้องห้ามอยู่เขาจึงไล่หนูออกไปมาริแลคอที่โกรธแค้นเผชิญหน้ากับเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้และเป็นผลให้เซตถูกเนรเทศออกจากหมู่บ้านอย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆกลับเลวร้ายลงสำหรับเซตเมื่อเขาเผลอเผาหมู่บ้านด้วยแท่งไฟมือของเขากระตุ้นให้นักล่าไล่ล่าเขาเขาวิ่งหนีสุดชีวิตและไม่นานหลังจากที่ มาล็อกพบเขาซ่อนตัวอยู่ใต้พุ่มไม้เซเตอร์ห่างจากการถูกฆ่าเพียงไม่กี่นิ้วทันใดนั้นโอก็มาช่วยเขาและตบศีรษะมาริแลกทำให้เขาสลบไปต่อไปนี้ทั้งสองวิ่งหนีเพราะทั้งหมู่บ้านตกอยู่ในความโกลาหลโอเชื่อว่าโลกแบนและเมื่อถึงภูเขาแล้วก็จะตะโกนงอไปแต่เซตคิดอย่างอื่นวันรุ่งขึ้นความเชื่อที่เป็นหนี้ได้รับการพิสูจน์ว่าผิดเมื่อพวกเขาค้นพบดินแดนที่อยู่เหนือภูเขาจากนั้นเขาก็สันนิษฐานว่าเซตรู้เรื่องนี้มาก่อนตั้งแต่เขากินผลไม้ต้องห้ามเข้าไปหลังจากเดินไปได้สักพักพวกเขาก็พบกับฝูงวัวกำลังเล็มหญ้าอยู่ในทุ่งและเซตตัดสินใจฆ่าวัวตัวหนึ่งเพื่อเป็นอาหารเขาแทงไปทางวัวแต่ถูกเตะออกไปทันทีหลังจากนั้นไม่นานสองพี่น้องเคนและอาเบลก็ปรากฏตัวขึ้นและเปิดเผยว่าพวกเขาเป็นชาวนาและวัวก็เป็นของพวกเขาขณะที่พวกเขาอธิบายงานของพวกเขาก็มีความเห็นไม่ลงรอยกันซึ่งส่งผลให้เกิดการต่อสู้ที่โหดร้ายในท้ายที่สุดเคนลงเอยด้วยการฆ่าอาเบลด้วยก้อนหินขณะที่โอเว่นเซเตอร์เป็นพยานในอาชญากรรมนี้เขาเชิญพวกเขามาที่บ้านขององค์เขาสำหรับอาหารค่ำกลัวว่าเคนจะฆ่าพวกเขาด้วยหากพวกเขาไม่บังคับพวกเขาจึงตกลงไปอย่างไม่เต็มใจเย็นวันเดียวกันเซตและโอทานอาหารเย็นกับครอบครัวของเคนอดัมสมาชิกคนโตสอบถามเกี่ยวกับที่อยู่ของอาเบลและทั้งสามคนโกหกว่าพวกเขาไม่ได้เจอเขาเลยทั้งวันต่อมาอดัมสั่งให้เซตนอนกับสาวสวยในขณะที่โอถูกบังคับให้ค้างคืนกับผู้ชายลามกเซตมีความสุขและคิดว่าในที่สุดเขาก็จะแต่โชคร้ายของเขาผู้หญิงคนนั้นสนใจแต่ผู้หญิงคนอื่นเท่านั้นในขณะเดียวกันโอมีปัญหาในการนอนหลับเนื่องจากชายลามกตดซ้ำและซ้ำอีกและสร้างความรำคาญเช้าวันรุ่งขึ้นอดัมและชาวนาออกไปที่ทุ่งนาเพื่อตามหาลูกชายที่หายไปในที่สุดพวกเขาก็พบศพของอาเบลและอนุมานได้ว่าเคนเป็นผู้กระทำความผิดอย่างไรก็ตามในเวลานี้ทั้งสามคนได้หลบหนีออกจากหมู่บ้านแล้วขณะนี้พวกเขาอยู่ที่ตลาดซึ่งพวกเขาสังเกตเห็นมาริแลกมายาและดีมาอยู่ในสภาพผูกมัดอย่างน่าประหลาดใจเซตค่อยๆเดินเข้าไปหาสาวและเรียนรู้ว่าหลังจากที่พวกเขาเผาหมู่บ้านผู้บุกรุกคนอื่นๆก็บุกเข้ามาที่นั่นและลักพาตัวชาวบ้านทั้งหมดไปขายเป็นทาสโดยมุ่งมั่นที่จะปลดปล่อยพวกเขาให้เป็นอิสระเซตพยายามซื้อเด็กผู้หญิงแต่ไม่สามารถทำได้เนื่องจากขาดเงินสดจากนั้นคาอินเข้าแทรกแซงและอ้างว่าเขาสามารถช่วยปลดปล่อยพวกเขาทั้งหมดได้แต่สุดท้ายเขาก็ทรยศเพื่อนของเขาด้วยการขายพวกเขาเป็นทาสเพื่อแลกกับม้าต่อมาเซตโอมายาเอมมาและทาสคนอื่นๆถูกขังอยู่ในกรงที่พร้อมจะส่งมอบให้กับใครบางคนแต่ระหว่างทางจู่ๆชนเผ่าบุคคลที่3ก็ขี่ม้าเข้ามาและซุ่มโจมตีนายทาสระหว่างการโจมตีเซตและหรือหลุดพ้นและโชคดีที่หลบหนีได้ในขณะที่มายาและดีมาถูกจับทั้งสองพยายามช่วยชีวิตเด็กผู้หญิงและสอดแนมผู้โจมตีจากระยะไกลแต่หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็หลับไปเมื่อพวกเขาตื่นขึ้นมาพวกเขาพบว่าผู้โจมตีหายไปแล้วมากสำหรับพวกเขาด้วยความตกใจหลังจากนั้นเซตเดินทางไปยังเมืองที่ชื่อว่าโอเนื่องจากพวกเขาได้ยินผู้โจมตีพูดถึงสถานที่ดังกล่าวก่อนโหานี้จากนั้นหนังก็ตัดไปที่ชายคอนอหนึ่งชื่ออับราฮัมกำลังจะสังเวยยอยแอกลูกชายของเขาเนื่องจากคำสั่งจากับพระเจ้าจู่ๆเขาก็ขัดจังหวะโดยเซตและโอซึ่งบังเอิญผ่านมาเพื่อป้องกันไม่ให้อับราฮัมฆ่าเด็กชายพวกเขาอ้างว่าพระเจ้าส่งพวกเขามาหยุดเขาเมื่อได้ยินเช่นนี้อับราฮัมก็ลดมีดลงและขอบคุณพระเจ้าก่อนที่จะพาพวกเขาไปที่หมู่บ้านของเขาโดยคิดว่าพวกเขาเป็นผู้ส่งสารศักดิ์สิทธิ์อย่างไรก็ตามเพื่อพิสูจน์ความจงรักภักดีอับราฮัมกล่าวว่าทั้งสองคนจะต้องเข้าสุนัตส่วนอวัยวะเพศด้วยความกลัวทั้งสองจึงวิ่งหนีออกจากหมู่บ้านและเดินทางไปยังเมืองโสโดมอันเลื่องชื่อแต่ในไม่ช้าพวกเขาก็พบว่าอิสอัคบุตรชายของอับราฮัมติดตามพวกเขาอยู่เขาพาทั้งสองเข้าไปในเมืองโดยบอกว่าเขาและเพื่อนมักจะแอบเข้าไปในเมืองโซโดมเพื่อสนุกสนานในไม่ช้าพวกเขาก็ไปถึงประตูเมื่อยามหลายคนพยายามมาจับพวกเขาดังนั้นไอแซคจึงวิ่งหนีไปในขณะที่ทั้งสองถูกจับตัวและพร้อมรับโทษแต่โชคดีที่เคนอซึ่งบังเอิญทำงานเป็นผู้พิทักษ์อยู่ที่นั่นรับรองพวกเขาและช่วยชีวิตพวกเขาในฉากต่อไปทั้งสามคนเดินผ่านเมืองในขณะที่เคนอธิบายถึงข้อดีของกอหาระเป็นทหารรักษาพระองค์ในพระราชวังดังนั้นวันต่อมาเซตและโอจึงถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารยามแม้ว่าจะไม่มีทักษะอะไรเลยก็ตามหลังจากนั้นทั้งสามคนก็สำรวจตลาดจู่ๆเจ้าหญิงแห่งเมืองอินเดียนาก็นั่งรถมาผ่านมาเซตรู้สึกสนใจเธอในทันทีแต่เคนเตือนเขาว่าเขาไม่มีโอกาสกับเจ้าหญิงเพราะเธอเป็นเชื้อพระวงศ์จากนั้นพวกเขาก็มุ่งหน้าไปยังวังที่พวกเขาพบว่ามีหญิงพรหมจรรย์กำลังถูกบูชายันนี่เป็นเพราะผู้คนเชื่อว่าการเสียสละสามารถทำให้พระเจ้าพอพระทัยและพวกเขาจะได้รับฝนอาหารและที่พักอาศัยเป็นการตอบแทนหลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นถูกโยนลงไปในกองไฟทาสคนหนึ่งเดินเข้ามาหาทั้งสามคนและเผยให้เห็นว่าเจ้าหญิงนีน่าได้เรียกตัวเซตและถูกชายแก่พาไปที่อื่นในขณะที่ทาสพาเซตเข้าไปในวังจากนั้นเขาพบว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มที่ใกล้ชิดและเปิดเผยว่าทาสที่พาเขาเข้าไปข้างในคือมายาจริงๆหลังจากนั้นไม่นานเซตก็มองเห็นจุดที่ถูกทาสีทองปกคลุมโป๊ตท่าเป็นรูปปั้นจากนั้นทั้งสองก็เห็นเอมมาในฝูงชนซึ่งกลายเป็นทาสเช่นกันขณะนี้เธอกำลังถูกผู้คุมคนหนึ่งลวนลามเซตจึงแสร้งทำเป็นดุเธอและส่งเธอออกไปต่อไปนี้เขาไปเยี่ยมเจ้าหญิงในขณะที่มหาปุโรหิตแสดงโอ้ห้องศักดิ์สิทธิ์และอธิบายว่าใครก็ตามที่เข้าไปจะไม่รอดชีวิตกลับมาแต่ลือกันว่าเฉพาะรุ่นพิเศษเท่านั้นจะไม่เป็นอันตรายเพราะพระเจ้าโปรดปรานคนชอบธรรมในขณะเดียวกันเซตอ้างว่าตัวเขาเองคือผู้ที่ถูกเลือกดังนั้นเจ้าหญิงจึงพาเขาไปที่ห้องศักดิ์สิทธิ์เธอโน้มน้าวให้เขาเข้าไปข้างในและทูลพระเจ้าเพื่อยุติความทุกข์ยากทั้งหมดของผู้คนเมื่อเซตเข้าไปในห้องไม่มีอะไรเกิดขึ้นและเขาพบว่าอาโอกำลังซ่อนตัวจากมหาปุโรหิตซึ่งคนหลังบังคับให้เขาทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมจากนั้นเซตก็คุกเข่าลงต่อหน้าหินก้อนใหญ่กลางห้องและสรรเสริญพระเจ้าอย่างไรก็ตามหลังจากสวดมนต์เขาก็โต้เถียงกับโอเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของพระเจ้าในที่สุดพวกเขาก็แต่งหน้าและเมื่อออกจากห้องไปพร้อมกันก็พบกับมหาปุโรหิตและผู้คุมจำนวนมากที่จับพวกเขาเข้าคุกเนื่องจากการเข้าห้องผิดกฎในวันรุ่งขึ้นทั้งสองจึงถูกนำออกไปด้านที่พวกเขาถูกตัดสินให้ถูกขว้างด้วยหินจนตายต่อหน้าสาธารณชนแต่ก่อนที่ขั้นตอนจะเริ่มขึ้นเซตเผชิญหน้ากับราชาและอ้างว่าเขาคือผู้ที่ถูกเลือกเนื่องจากเขาไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆแม้จะเข้าไปในให้องค์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ตามเป็นผลให้ฝูงชนทั้งหมดเริ่มสวดมนต์ให้กับเซตกษัตริย์ยังเชื่อในทฤษฎี ดังนั้นเขาจึงยกเลิกโทษประหารแต่แทนที่จะปล่อยพวกเขาเขาตัดสินใจที่จะเก็บพวกเขาไว้เป็นทาสต่อมาในตอนบ่ายสตรีพรหมจารีอีกคนหนึ่งจะถูกสังเวยแด่พระเจ้าน่าแปลกที่พระราชาเลือกเจ้าหญิงอนยาลูกสาวของพระองค์เองเนื่องจากพระองค์เอือมระอากับการบ่นพึมพำตลอดเวลาปรากฏว่าเอมม่าและมายาอยู่ในแถวถัดไปที่จะถูกสังเวยและเมื่อเซตรู้เรื่องนี้เขาจึงทำรายการที่น่าทึ่งและทำลายสถานที่ก่อสร้างในกระบวนการในขณะเดียวกันอับราฮัมอิสอัคและกองทหารของพวกเขาก็เผยตัวออกมาอย่างเต็มที่การจลาจลเริ่มต้นขึ้นป่าประชาชนก็เริ่มตอบโต้เช่นกันในขณะที่ทหารรักษาพระองค์บางคนทรยศต่อกษัตริย์สังหารพระองค์และชิงมงกุฎไปในขณะเดียวกันโอได้ช่วยเหลือเอมมาและในที่สุดเขาก็สารภาพความรู้สึกที่มีต่อเธอซึ่งนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์กันท่ามกลางความโกลาหลเซตต่อสู้ฝ่าฟันผู้พิทักษ์มากมายและในที่สุดก็ช่วยมายาจากมหาปุโรหิตที่ตกลงไปในหลุมไฟหลังจากนั้นไม่นานการต่อสู้ก็หยุดลงและฝูงชนต่างก็โห่ร้องให้เซตเพราะพวกเขาคิดว่าเขาคือผู้ที่ถูกเลือกฝนเริ่มตกทำให้พวกเขาตื่นเต้นมากขึ้นอย่างไรก็ตามในที่สุดเขาก็หายเป็นปกติและบอกทุกคนว่าเขาเป็นแค่ผู้ชายธรรมดาเขาพยายามช่วยเพื่อนๆของเขาเขากล่าวเพิ่มเติมว่าใครๆสามารถเลือกได้และกำหนดชะตากรรมของตัวเองได้หากพวกเขาอดทนผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากเมื่อได้ยินสุนทรพจน์ที่สร้างแรงบันดาลใจของเขาฝูงชนก็เข้าสู่ภาวะคลั่งไคล้ในฉากสุดท้ายเจ้าหญิงอันนายากลายเป็นราชินีแห่งเมืองโสโดมในขณะที่เซตและโอเตรียมเดินทางในเส้นทางที่แตกต่างกันโอตั้งใจจะกลับไปที่หมู่บ้านของเขาเพื่อช่วยสร้างใหม่และพัฒนามันในขณะที่เซตต้องการเดินทางรอบโลกพร้อมกับมายาก่อนออกจากเมืองโสโดมขอบคุณที่รับชมค่ะ